ช่วงบ่ายเห็นช่วงเช้าหรือเปล่า
อ่าเราจะไปเอาปลาอีกรอบเย็นนะ เอฟ ซี
ใช่หลังจากที่ช่วงเช้านี่ต้องบอกว่าหมานมากนะ
อ่า
ไปแต่ละรอบเนี่ยไม่เคยพลาดเลย
อืม ไปเดินทางนะ เอฟ ซี ลงขึ้นรถลงไปเปล่า ไม่ไป ฮะยังไงเหมือนจะให้จับ ลงขึ้นรถแล้วมาแล้ว ขึ้นรถมามาไปเปล่า
เหนื่อยหรือเปล่าไม่ไปหรอก
มามาเร็ว ไม่ไปเว้ยโอ้พอมันไม่อยากไปเนาะเฮ้ยต้นตะขบนะ
เหนื่อยอยู่
ต้นตะขบนะ
ใช่ไหม
บอกให้รู้ก่อนอ่ะนะ ในอนาคตเราจะได้พึ่งพาอาศัยมันนะ อ่ะก็มาลุ้นกันว่าช่วงบ่ายเราจะได้ปลาหรือเปล่านะ เอฟ ซี โอ้น้ำมันขึ้นมาอยู่สูงอีกแล้วเนาะ
ได้เต็มอีกแล้วใช่ไหม
เต็มอีกแล้วเต็มตลอด แต่ว่าเราต้องซื้อตุนไว้
ได้
มันยังไม่หมดหรอก ร้อยเจ็ดสิบบาทก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ได้
ค่าน้ำมัน นะฮะรถคันนี้ ร้อยเจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งอาทิตย์ นะก็ถือว่าประหยัดเนาะ นะนี่ขนาดมันเก่าแล้วเนี่ยถ้าตอนซื้อมาใหม่ๆนี่น่าจะอันนี้เนาะ
รุ่นนี้ประหยัดตอนใหม่ๆ
น่าจะ น่าจะประหยัดน่าดู
เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่
ปลาเลยเนาะ
ปลาเลย
โอ้ดูท้องฟ้า เอฟ ซี เหมือนฝนจะตกเลย โอ้
นะครับตอนนี้
ดูนะท่านผู้ชมโอ้ยยอโอ้ยยอ เหมือนฝนจะตกมากเลย เอฟ ซี ทุกท่านนะ ท้องฟ้ามืดครึ้มมาเลยนะทีเดียวเชียวนะ เอฟ ซี โอ้ยยอ ไปดูว่ามีปลาหรือเปล่านะท่านผู้ชม นะเราก็มาถึงแล้วนะ เอฟ ซี ไปไปเอา โอ้พ่อเอาหินมาเสริมแล้วนี่ อ่า พ่อเอาหินมาเสริมเราแค่เอาเกลี่ยดินมา
เฮ้ยนี่นี่
นี่เหรอพอได้ฝากอยู่เนาะ
นี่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  เพราะว่าปลารอบนี้เราจะไปฝากแม่ตุ๊กใช่ไหม
ไป เมตุเมตุ
แม่ตุ๊เนาะ
ใช่อ่ะเบอร์ผมถือให้
ผมถือดีกว่า
แล้วอีกแล้วเหรอ
เพราะว่าคนเคยเอาอ่ะจะชำนาญ
แล้ว มันชำนาญจนเจ็บมือแล้วนะ
เหรอ
ใช่
เอฟ ซี รอบนี้เราจะเอาไปฝากแม่ตุ๊นะฮะ นี่ปลายังดิ้นอยู่เลยนี่ เหมือนจะหกเนาะ เพราะว่าแบ่งๆกันกินนะครับ เอฟ ซี เราก็ไม่ได้กินคนเดียวเนาะ
แล้วก็ อาจจะ
เหมือนมุมนี้จะสวยกว่ามุมนี้แสง
เดี๋ยวช่วงเย็นเอาไปฝากแม่พี่เอกนะ
ช่วงเย็นเราจะเอาไปฝากบ้านแม่พี่เอกด้วย
ใช่ แบ่งแบ่งกันกิน
เออมุมนี้แสงดีกว่า
แข็งดีกว่านะ
ใช่มืดกว่าอยู่
เหมือนมืออาชีพเหมือนเรียนมาเลย
ในการยกใช่ไหม
ใช่
รอบหน้าต้องใส่ถุงมือมั้งผมว่า ทำไมมันงอจังเลยอันนี้
นั่นน่ะสิ
ดัดก่อนไหม
นะ
ดัดก่อนไหม
ดัดไม่ได้ต้องเชื่อมอย่างเดียว
เหรอ
เอาลงไป
เหมือนปลา
แล้วมันก็คืนรูปเห็นไหม
เหรอ ฝนก็ไม่ตกนะล่าสุดก็ถนนอะไรก็เริ่มแห้งแล้วนะ เอฟ ซี ในการสัญจรไปมา
ปกติตัวนี้ได้เยอะนะ
รอบนี้ได้ตัวเดียว
ใช่
ไม่ใช่พ่อเพิ่งยกไปบ่
อันนี้เนาะชอบได้เยอะตัวนี้เนาะ
ผมก็พอได้อยู่นะ
ใช่พอได้อยู่
เอาไปฝากแม่ตุ๊นะ เอฟ ซี ที่ อ่าเพิ่งเคยมอบ ของมอบอะไรหลายๆอย่างเนาะ ให้กับพวกเราแล้วก็ให้พวกเราเป็นสะพานบุญนะครับในการไปช่วยเหลือต่างๆ วันนั้นล่าสุดก็ ซื้อขนมจีนนะฮะทำน้ำยามาฝากพวกเรากัน เลี้ยงกันแบบโอ้โหอิ่ม วันนั้นนะ
เยอะเลย น่าจะอีกอีกตรงนี้พอดีเลย
ฮะ อ๋อเหลืออันสุดท้ายเนาะ
ใช่พอดีเลยเนาะ
ใช่
พอดีไปฝากเจ้าหนึ่งแล้วก็ เอาไปฝากแม่พี่เอกแล้วก็ถ้าได้อีกก็แม่พี่บ่าว
ใช
แต่ว่าเมื่อ่เช้าเราให้ให้แม่ให้พ่อพี่บ่าวไปแล้ว
ใช่ เหลือบ้านพี่เอกเนาะยังไม่ได้
ใช่
ก็แบ่งๆกันนะครับผมปลาได้มาก็เราไม่ได้เก็บไว้กินคนเดียว ก็จะแบ่งให้กับ ญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านนะฮะ แต่บางที ถ้าเรามาดูไม่ทันเนี่ยชาวบ้านเข้ามาก่อนเขาก็เอาไปก่อนนะเราก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็แบ่งๆกันกินนะครับ อืม อืม ก็พอได้ครับผมพอได้ไปฝาก เพราะเดี๋ยวช่วงเย็นจะเข้าไปกุสุมานพี่นายจะไปซื้อจาระบีมาใส่รถพ่วง
เราก็ไปเลยนี่เสียบตรงนี้ก็ไปเลยปลามันจะได้ไม่ไม่เน่าอ่ะนะ
ฮะไม่กลับบ้านก่อนเหรอ
ไม่กลับก่อนแหละ
อ๋อผมก็ว่าอยู่
ไปไปเลยตอนนี้ไม่มีเงิน
ลืมว่าไม่ได้ถือเงินมา นี่ผลงานที่ได้ก็ นี่ เอฟ ซี
โอ้เจ็บมือดีนะนี่รูดไอ้นี่นะ
ชอบใช่ไหม
โอ้ไม่ชอบเลย
เหรอ
ใช่แต่มันจำเป็น
ชอบสักหน่อยเถอะ
แต่กัปตันเนี่ยยังไม่เคยเลยนะยังไม่เคยเห็นเลย
นั่นแหละผมไม่อยากลองดีกว่า
ลองเถอะขอร้อง
เห็นพี่นายไม่ชอบผมก็เลยไม่ลองเลย
ลองหน่อยก็ดี
นะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนคุนะ
อันนี้เป็นคู่พ่อเนาะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาคู่เรา หาอยู่หากินครับผม หาไปฝาก ข้อนี้ก็เอาฝากน้องปอนไปก็หลายโลอยู่
รอบรอบหน้าเราเอาเสียมจอบลง เราขุดดินใส่ตรงนี้
มาขุดตรงนี้ใช่ไหม เพราะเดี๋ยวมันจะเซาะเนาะ
ใช่เราขุดตรงแถวๆนี้ตรงนี้เป็นหลุมไม่เป็นไรแต่ว่าตรง คอสะพานไม่ได้เดี๋ยวคอสะพานขาด
ใช่เดี๋ยวเราเดินไม่ได้
พอมันขาดปุ๊บรถก็ขับผ่านไม่ได้
ใช่ อ่ะโอเคนะ เดี๋ยวจะเดินทางกลับต่อ โอ้กลับไปต้องฉีดรถสักหน่อยนะเนี่ยเพราะถนนมันแห้งแล้ว
เหรอ
เนาะ
โอเค
ไป
ได้ปลาอยู่พอสมควร ไปเอฟ
มาเข้าปอนเอาไปฝากกัน
ซีเดินทาง ของฝาก เอฟ ซี ใจดี
จากท้องทุ่งนายามเย็น
โอเคครับพี่น้องนะฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม
ภาพอาจจะชัดสักหน่อย
สวัสดีครับ